ผมกดแล้ว เอานี่ระหว่างการเผาอ่ะให้เราทำการระบายสารทาออกด้วยเนี่ยแบบนี้ตอนมันยังเป็นน้ำอยู่มันจะระบายง่าย ถ้าปล่อยมันแข็งเราจะแคะยากเนาะ ตัวนี้เราสามารถที่จะเอาไป ช่วยจุด เตาได้นะครับมันจะติดไฟ นะครับตัวนี้ เหมือนน้ำมันเครื่องเก่าเลยนะครับ อ่ะพอผมลองให้ดูก่อน ดูนะครับ เห็นไหม แรงเลยนะครับ เราใช้ช่วยจุดได้เหมือนน้ำมันเครื่องเก่าเลย ดูดิ ดูดิ ไฟลุกเลยอะ แรงมาก แล้วใส่กาน้ำมันเราไปไหน นี่เดี๋ยวละ
เดี๋ยวปิดแล้วเ
เฮ้ย
ปิดแล้ว
ทันพอดี เห็นไหมของแท้ พอละพอละ เปิดเอา เราใส่เนี่ยใส่กาเนี่ยช่วยจุด นี่ ถ้ามันเปิดแล้วมันใสๆเราก็หยุดเราไม่ต้องเก็บนะครับ เพราะว่าไอ้ใสๆเนี่ยมันจะเป็นพวกต้นไม้ ตัวนี้นี่ ให้เราเปิดวาล์วข้างบนเนี่ยพวกต้นไม้ แต่ข้างล่างอ่ะตัวสารทามจะตกตะกอนอยู่ตรงเนี้ยให้เราเปิดพยายามทยอยเปิดตรงเนี้ย เปิดวาล์วเนี้ยเพื่อที่จะเอาไปเติมช่วยจุดได้นะไม่ต้องไปซื้อน้ำมันเครื่องเลย นะครับหรือถ้าเราได้เยอะเราก็เก็บไว้เลย จะลองเปิดวาล์วให้ดูนะ ที่เทไปมันเห็นไหมครับติดไฟเลยครับเนี่ย ติดไฟแล้วก็พอติดไฟเร็วกว่าน้ำมันเครื่องเก่าด้วยนะครับเนี่ย โอเคตอนนี้พอ